พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หก วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ภัยธรรมชาติและธรณีพิบัติภัย ภัยธรรมชาติและธรณีพิบัติภัย เป็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและจากฝีมือมนุษย์ เช่น การบุกรุกทำลายป่า ทำให้ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล เกิดปัญหาดินถล่ม เนื่องจากไม่มีต้นไม้ยึดหน้าดิน ซึ่งอาจเป็นการทำลายธรรมชาติ ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ ภัยธรรมชาติและธรณีพิบัติภัย เช่น น้ำท่วม การกัดเซาะชายฝั่ง ดินถล่ม แผ่นดินไหว สึนามิ แต่ละครั้งสร้างความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนอย่างมาก น้ำท่วม การกัดเซาะชายฝั่ง ดินถล่ม แผ่นดินไหว และสึนามิ เป็นภัยธรรมชาติและธรณีพิบัติภัยที่อาจเกิดขึ้นในท้องถิ่น ซึ่งมีผลกระทบต่อชีวิตและสิ่งแวดล้อมแตกต่างกัน มนุษย์ควรเรียนรู้วิธีปฏิบัติตนให้ปลอดภัย เช่น ติดตามข่าวสารอย่างสม่ำเสมอ เตรียมถุงยังชีพให้พร้อมใช้ตลอดเวลา และปฏิบัติตามคำสั่งของผู้ปกครองและเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด เมื่อเกิดภัยธรรมชาติและธรณีพิบัติภัย